นี่มาขนโลงอะไรกันวะเนี่ย มีใครตายเหรอ
ก็คนในไร่เราไงครับ และคำถามที่คุณเจิดควรจะถามนะ คือใครเป็นคนฆ่าต่างหาก
นี่วง ฉันถามแกดีๆนะเว้ย แกไม่ยียูอะไรฉันวะ ฮะ
ก็นางหมันไงครับ สุดที่รักของคุณเจิด มันแอบเข้ามา แล้วก็ฆ่าคนของเราไปสองคนที่ห้วยแสงจันทร์
แกว่าอะไรนะ คนอย่างหมันน่ะเหรอฆ่าคนตาย ผู้หญิงอย่างหมันเนี่ยนะ
ก็ผู้หญิงอย่างมันนี่แหละ มันได้เลือดชั่วของปู่มันมา แม่มันก็ทิ้ง พ่อมันก็ตายคาขวด แกเองควรจะระวังตัวไว้นะบรรเจิด ไปยุ่งกับมันมาก เกิดมันอาละวาดขึ้นมามันได้เชื่อแกได้ง่ายๆนะ
นี่พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ย มันไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างนั้นสักหน่อย
แล้วแกจะปกป้องมันน้ำซากอะไรวะ
นี่พ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ยฮะ นี่ผมเพิ่งกลับมานะครับ พ่อจะหาเรื่องผมทำไมเนี่ย
แล้วแกไปไหนมาตั้งหลายวัน
ก็ไม่ดีหรือไงครับ พ่อจะได้ไม่ต้องอารมณ์เสียใส่ผม
ลูกเวรเลย ไม่ได้เชื้อฉันมาสักนิดหนึ่ง
นาย ผมว่าวันนี้ยังไงไอ้ปู่เสือมันไม่ยอมเอานางหมันมาส่งให้นายหรอก
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปทวงมันเอง ปู่เสือ ส่งตัวหลานสาวฆาตกรของแกออกมาได้
อย่าพูดอย่างนั้นนะ มันไม่เคยฆ่าใคร
หลักฐานไม่อยู่ทนโทษ ยังจะหน้าด้านปฏิเสธว่าไม่ใช่ฆาตกรอีกอะ
ฆ่าไม่ฆ่า ก็ให้มันมันพูดเอง
แกกล้าโผล่หัวออกมาแล้วเหรอไอ้มัน แกเข้าไปที่ห้วยแสงจันทร์ ฆ่าคนของฉันทำไม
ฉันยอมรับว่าฉันเข้าไปที่ห้วยแสงจันทร์ ไปเจอกับลูกน้องของนายบางเข้า ดูหน้าฉันสิ พวกมันสองคนต่างหากที่พยายามจะฆ่าฉัน ทั้งนั้นที่ฉันเข้าไปมือเปล่า
แล้วถ้าแกไม่ได้ฆ่า ใครเป็นคนฆ่า
มีคนมาช่วยฉันเอาไว้ แต่ฉันสลบไปก่อนไม่ทันเห็นหน้าเขา
โถ แม่หนูน้อย มีพระเอกเข้าไปช่วยเหรอจ๊ะ แล้วมันขี่ม้าขาวเข้าไปด้วยไหมอะ น้ำเน่าวะ
เฮ้ย หัวเราะอะไรกันวะฮะญาติพวกเองเสียเหรอ
ไอ้ปู่เสือ ฉันขี้เกียจฟังนิทานปัญญาอ่อนแล้ววะ คนของฉันตายไปสองคน ถ้ามีใครไปช่วยมันจริงก็บอกมาว่าเป็นใคร จะได้ไปคิดบัญชีกับมัน ทำไมอย่างนั้นแล้วก็ ก็เอาชีวิตไอ้มันนี่แหละมาชดใช้
ก็ลองทำอะไรหลานข้าดูสิ พวกเองไปได้ตายกันหมดเนี่ย
ผมเป็นคนฆ่าสองคนนั้นเอง
มันเจิด แกเอง
ใช่ครับ พ่อก็ดูสภาพหมันสิครับ ลูกน้องพ่อสองคนนั้นน่ะ มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหมันได้ลงคอ มันก็สมควรตายแหละครับพ่อ ไม่ต้องกลัวนะหมัน หมันไม่ได้ทำอะไรผิด เจือเป็นคนฆ่าสองคนนั้นเอง เจือจะรับผิดทุกอย่าง
ลูกชั่ว เอาตัวมันไป กลับ ไอ้ลูกเวร แกอยากตายใช่ไหม
เดี๋ยวครับนาย พอเถอะครับ เดี๋ยวคุณมาเจอก็เป็นอะไรมากกว่านี้หรอกครับ
ฉันน่าจะฆ่าแกให้ตายไปเลยนะ ไอ้มันมันแอบเข้ามาในห้วยแสงจันทร์ มันหยามน้ำหน้าฉัน แกยังไปช่วยมันอีกอะ
ถ้าพ่อไม่ให้ผมช่วย พ่ออยากให้หมันตายงั้นเหรอ ไก่แค่ล้ำเขตแดนเข้าไปนิดเดียว เอากันถึงตายเลยหรือไงพ่อ ที่พ่อจะหวยหัวแสงจันทร์ไปถึงไหน ในนั้นมันมีอะไรงั้นเหรอ ขนาดผมเนี่ย พ่อยังให้ผมเข้าไปเลย
แกรักไอ้มันมันมากใช่ไหม ถึงกล้าออกตัวเถียงแทนมันอย่างเงี้ย เฮ้ย
ใช่ ผมรักมัน ไม่ว่าพ่อจะโกรธ หรือเกลียดไล่นุ่นขนาดไหน ผมก็จะรักมัน
นี่ไง
อ้าวมาอยู่นี่เองพี่หมัน นอนทั้งตัวขนาดเนี้ยทำไมไม่นอนพักล่ะคะ
ฉันไม่สบายใจอ่ะก็เลยนอนไม่ลง อยู่ดีๆอ่ะนายบรรเจิดก็มาช่วยฉันไว้แบบนี้อ่ะ
เออใช่ก็นั่นน่ะดิก่อนเนี่ยเกลียดขี้หน้าคุณบรรเจิดอยู่ตั้งนานนะเพิ่งจะเห็นความดีความชอบของคุณบรรเจิดก็วันนี้นี่แหละ ต้องถือว่าคุณบรรเจิดเนี่ยเป็นซุปเปอร์ไอดอลของก้อน คนอะไรแมนจริงๆ
แม่สุขโค่ยขนาดเนี้ยถึงกับยอมหักกับพ่อเพื่อช่วยพี่หมันน่ะสุดยอดจริงเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ไม่ใช่หรอก
อ้าว
คนที่ช่วยฉันเอาไว้ที่ห้วยแสงจันทร์อ่ะ ไม่ใช่นายบรรเจิด
อ้าว
อ้าวแล้วใครอ่ะ
อย่าพูดเรื่องนี้ไปนะ
อ้าวแล้วไหนพี่หมันบอกว่าพี่หมันสลบไปไม่รู้ว่าใครมาช่วยแล้วพี่หมันรู้ได้ไงว่าไม่ใช่คุณบรรเจิดอ่ะ
เอาหน้าคนที่ช่วยไม่ใช่นายบรรเจิดละกัน
เอาเหอะยังไงก็แล้วแต่ก้อนก็ถือว่าคุณบรรเจิดเนี่ยน่ายกย่องซะเหลือเกินไม่ได้เป็นคนช่วยแต่ว่าออกรับแทนว่าเป็นคนช่วยนี่ชัดเลยพี่หมันคุณบรรเจิดเนี่ยเขาจริงใจกับพี่หมันจริงๆนะ ไอ้ก้อนเนี่ยหลงด่าเทสาเทเสียเขาอยู่ตั้งนานที่แท้ก็มองคนผิด
พี่เจิด พี่เจิด พี่นี่มันโง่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 ที่สุดเลยอะ ไปช่วยนางหมันไว้ทำไมฮะ
ก็ช่วยคนที่เรารักเนี่ย มันผิดตรงไหนฮะบานชื่น
พี่รักเขา แต่เขาไม่ได้รักพี่รู้ไว้ซะด้วย
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ ฉันรู้มาตั้งนานแล้ว ว่ามันไม่ได้รักฉัน
รู้ แล้วยังจะไปช่วยเขาอีกเนี่ยนะ นี่พี่มันซื่อหรือมันโง่กันแน่ฮะ
มันก็เหมือนกับเธอแหละบานชื่น เธอช่วยเนี่ยคันนี้เข้ามาทำงานในไร่เราทำไม ถ้าเธอไม่ได้รักเขาเธอช่วยมัน ทั้งที่ไม่รู้ว่า มันรักเธอหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องเอาเรื่องฉันกับอัคนีมาเปรียบเทียบกับเรื่องน้ำมันเลยนะ มันไม่เหมือนกันหรอก พ่อไม่มีทางยอมรับนางหมัน ถึงแม้ว่าพี่จะรักมันจนถึงวันตายก็ตาม พ่อก็ไม่มีวันยอมรับ
ช่วงนี้ผมมีเรื่องต้องใช้เงินนะครับอา อาพอมีเงินให้ผมใช้สัก ล้านหนึ่งไหมครับ
<laughs> อากำลังจะมีงานใหญ่ให้สรวิทย์ทำอยู่พอดีเลย
งานใหญ่ครับอา แบบครั้งที่แล้วนี่ผมไม่เอาแล้วนะฮะตำรวจมันยังจับตาดูผมอยู่เลย
ตำรวจมันจะไปทำอะไรได้ฮะมันก็ได้แค่ดมกลิ่นเฉยๆ ไม่มีทางได้กินเนื้อชิ้นโตหรอก คราวนี้ ความเสี่ยงศูนย์เลย อาจจะให้สรวิทย์ไปรับของจากผู้ผลิตรายใหญ่ของอา
เมื่อไหร่ดีครับอา
พรุ่งนี้
อัคนี พรุ่งนี้ฉันจะให้แกเข้ากรุงเทพนะ
ครับนาย ว่าแต่ นายจะให้ผมไปทำอะไรที่กรุงเทพ
เอาของพวกนี้ไปส่งคนของนายใหญ่ แล้วก็รับเงินกลับมา
แล้วคนของนายใหญ่เนี่ย เขาชื่ออะไรครับ
ถึงเวลาฉันจะบอกแกเอง เข้าใจไหม
เข้าใจครับนาย
ดี งั้นกลับไปเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้ามืด ทางนี้เสร็จเมื่อไหร่ฉันจะให้คนไปรับแก
ครับ
นายครับ นายไว้ใจมันขนาดนี้เลยเหรอ ให้มันไปส่งของล็อตใหญ่ขนาดนี้ ขากลับมันต้องหิ้วเงินมาเป็นสิบล้านเลยนะครับนาย นายไม่กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคิมมั่งเหรอ
ถ้าฉันกลัว ฉันกล้าใช้มันยังไงวะ
นับวันนายยิ่งไม่เห็นหัวพี่ขึ้นไปทุกทีแล้วนะพี่วง